ไพรม์นี่จะทำบ้าอะไรเนี่ย
ข้าจะชิงกุญแจคืนจากสเคิร์ตให้ได้และหลังจากนั้นจะตัดหัวมันให้ขาด นี่สำหรับนี้ ข้าชอบความใจสู้ของเจ้านะไพรม์แต่สุดท้ายเจ้าจะต้องตายในดาวกระจายรอยนี่ข้าหวังว่าที่นี่จะเป็นสุสานของเจ้ามากกว่า โอ้ยโอ้ย โอ้ย ข้าจะจบชีวิตเจ้าแน่สเคิร์ต ถือว่าเป็นคำสัญญา
มันจะหนีไปแล้ว
ยังไม่ใช่ตอนนี้
ไพรม์นี่จะทำบ้าอะไรเนี่ย
ข้าจะชิงกุญแจคืนจากสเคิร์ตให้ได้และหลังจากนั้นจะตัดหัวมันให้ขาด นี่สำหรับนี้